เขียวแบบเขียวกลืนอ่ะ เออ
ฮะ ได้กินอะไรไหม
สดเหรอ <laughs> อ่าเป็นไงครับนางสาวกรุงเทพ
นางสาวกรุงเทพ
เข้าป่าเข้าดอย
อากาศดี แต่ว่ากูกำลังสงสัยอยู่ว่าคนข้างหลังน่าจะเมายาอะไรสักอย่าง
เหรอเวิกวักเวิกวัก เป็นไงบ้างครับพี่การ
ไม่น่า
สนุกดีครับ
สนุกดีนะครับ
ได้มาเปิดหูเปิดตา
<laughs>
ได้มาเที่ยวน้ำตก
แต่ไม่ใช่น้ำตก
เนี่ย
อีวิวอีวิวแหงนคอจนคอจะหักอยู่แล้วอะคุยกับพี่การเลย <laughs> สูงเท่าไหร่ครับพี่การ
ร้อยเก้าสิบครับ
ว้าว
ร้อยห้าสิบห้า
<laughs> สามสิบ ห้า ฮัลโหล อ่ะล้มล้มล้มสักทีให้เป็นไวรัล
ไม่ได้ไปล่อแล้วแอดมิดอะไร เอาละ
โชว์ดิโชว์หน่อย
อ่าสำหรับใครสนใจนะครับผมตอนนี้โอมหอมของเรามีทั้งหมดสามนุ่มนะหอมละมุนหอมเข้มและหอมนุ่มนะฮะ
ครับ
สามารถสั่งแล้วก็ติดต่อสอบถามได้ผ่าน ไลน์ โอ เอ นะครับผมแล้วก็ทางเพจของเราทาง Instagram นะครับ แอดโอมหอมแบรนด์นะครับ เร็วๆนี้นะครับ
มองขึ้นไปบนฟ้า <laughs> เฮ้ย จะทำอะไรบนนั้นอะเอ้ย เอ้ย ไอดีน ห้ามโดดเด้อ